สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิเฮ็ดเมนูทอดไข่เนาะจ้า แต่ว่าบ่แม่นทอดไข่ธรรมดาจ้า จะเป็นไข่ทอดพระอาทิตย์เด้อจ้า เมนูนี้เป็นเมนูของเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ที่แบบกินง่ายๆเนาะจ้า เมนูง่ายๆนะจ้า ก็จะมีไข่สองฟองนะจ้า แม่ปอยใส่เป็นไข่ไก่จ้า ขั้นตอนแรกก็ตีไข่ลงไปจ้า มื้อนี้แม่ปอยใส่ไข่สองฟอง แล้วก็ปรุงรสจ้า ใส่แม็กกี้ลงไป พริกไทย ถ้าเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ก็ได้เด้อจ้า เดี๋ยวจะเผ็ด แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสลงไป ถ้ากินหลายคนก็เพิ่มปริมาณไข่ลงไปเลยเด้อจ้า พอตีไข่กับเครื่องปรุงเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยจ้ะ ข้าวเหนียวที่นึ่งแม่จ้ะ ข้าวเหนียวนึ่งจ้ะ บีบีลงไปเลยจ้า นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลงไปประมาณปั้นหนึ่งให้เนื้อเนื้อไข่เนาะจ้ะ จะประมาณนี้กับข้าวเอิ้นสั้นๆว่าไข่พระอาทิตย์เนาะจ้ะ จะได้แบบนี้นะแม่ปอยให้เบิ่งไกลๆนี่จ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ปริมาณของข้าวกับไข่สองหน่วยจ้ะ ต้นหอมถ้าเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่ว่านี่แม่ปอยจะใส่ ใส่เป็นต้นหอมสด ใส่ต้นหอมลงไป ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะเลยจ้า จ้ะตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเนาะจ้ะ ตักไข่ลงไปจ้า แม่ปอยจะบ่ได้เทลงไปเทื่อเดียวเด้อจ้ะ จ้ะแม่ปอยจะตักประมาณนี้ประมาณช้อนหนึ่งนะจ้ะ ลงไป เฮ็ดชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อจ้าตามมักจ้า หยอดได้เรื่อยๆเลยจ้า แม่ปอยใช้ไฟอ่อนหากลางเลยจ้า กลับด้านเลยจ้ะไข่เริ่มเหลืองแล้วด้าน กลับด้านอีกรอบจ้า เป็นสีเหลืองสวยงาม ไข่เริ่มสุกแล้วนะจ้า ตักขึ้นเลยจ้า จะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยจ้า ไข่พระอาทิตย์เนาะจ้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวแม่ปอยจะ ให้เบิ่งจ้านี่จ้าจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจ้า บีเครื่องเลยจ้า นี่ ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้เลยจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยมื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ